ครับผม วันนี้มีเมนูแกงส้มนะครับ อันนี้ก็จะมีพริก หัวหอมนะครับเนาะ แนะนำเครื่องก่อน เครื่องแกงส้มเนาะ กระชาย ตะไคร้นะครับผม นี่แหละคือหัวใจของแกงส้มครับผม เนาะ เดี๋ยวเขาก็จะรวมกันแล้วก็จะโขลกครับผม นี่ครับ แกงส้มใส่ผักอันนี้ครับผม มีผู้ใดรู้จักบ้าง ยอดตะคึกเนาะ ผักอะไรเนาะ ผักกาดเขาเรียกยอดตะคึกเนาะ แกงส้มครับผมเนี่ย เดี๋ยวหั่นไว้ละ แกงส้มผักเนี่ยนะครับผม มีใบมัน แต่ทางอีสานเขาเอิ้นหยังล่ะ ทางอีสานเนาะ ที่ว่าแมงคามมักกินเห็นไหม แมงกวางแมงหยังลักมักอยู่เนาะ ผมก็จำชื่อบ่ได้เนาะ ผมมาอยู่ไทยโดน นี่แหละครับผม สีแกงนี่แหละ ตอนนี้นะครับเนาะ เมนูแกงส้ม เดี๋ยวดูขั้นตอนกันต่อไปครับผม ครับ เนื้อปลา ตำเครื่องเสร็จแล้วนะ ตำเสร็จเรียบร้อย อันก็เอาเนื้อปลาอย่างเดียวนะครับผม ตำมาแล้ว ส่วนประกอบของแกงส้มนะครับเด้อ วันนี้แกงส้ม แกงส้มเนาะ ตำโขลกไปเรียบร้อยแล้วเมื่อกี้นี้ อันนี้ก็จะเอาเป็นเนื้อปลาเนาะ ขาวๆ งามนะครับ ใส่เนื้อปลาแล้วก็จะมาโขลกรวมกันเนาะ ให้เป็นเนื้อปลาเดียว เนื้อปลามันก็จะสวยเลยครับ เพราะเป็นเนื้อปลาที่ว่ามันขาวเนาะ เนื้อปลาสดใสครับผม โขลกเสร็จแล้วเราก็ไปตั้งหม้อครับผม จะใส่ผักแล้ว เดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวดูขั้นตอนกันต่อไป แกงส้มครับผม ครับ ตำเครื่องแกงเสร็จแล้ว แกงส้ม แรกใส่ถั่วก่อนครับ ใส่ถั่วก่อนเด้อ แกงส้มใส่ถั่วก่อน เดี๋ยวหยอดผักใส่ทีหลังครับผม อันนี้คือแกงส้มเด้อ แกงส้มเด้อ แกงผักเด้อ แกงส้มถั่วครับ เดี๋ยวรอครับ สุกแป๊บนึง ครับผม นี่เนาะแกงส้มถ้าทางนี่เขาเรียกใบตะคึกเด้อยอดตะคึก ครับผม คล้ายๆยอดผักหวานเหมือนกันเด้อแต่ว่ามันผักหวานเนาะ คล้ายๆกัน ถ้าบ้านเฮาอะต้นที่มันคามันกินเนาะ บ้านเฮาก็สิแม่นต้นอีหยังบุบางคนเพิ่นก็เรื่องอะไรบุจำบ่ได้ครับผม ไม่รู้เหมือนกันว่า ต้นอีหยัง หม้อใหญ่ๆครับผมเน้นๆที่แรกใส่ถั่วก่อนเนาะแกงถั่วไปแล้ว มีคนชอบกินถั่วก็แกงถั่วให้เสร็จแล้วค่อยมาเอาผักนี่เติมทีหลัง เพราะผักนี่เพิ่นมันสุกไวเนาะครับผม ได้ที่ละรอก่อนครับผม วันนี้เขาก็มีแกงส้มเด้อ